ก็จงพราว พราวสักกาวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราว พราวทงนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว
คืนนี้พวกเขาอาสามาคลายความเครียดที่คุณผู้ชมถึงบ้านเลยค่ะ ไปยิ้มพร้อมๆกันกับโชว์พราว
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บพวกเราโชว์พราว คัง
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับพวกเราโชว์พาว
โอ้โห
เป็นไร เป็นไร
เดี๋ยวเครียดอะไรหรือเปล่าเนี่ยน่าเครียดมากเลยเนี่ย
เครียด
เป็นไรเนี่ย
พูดแล้วไม่อยากจะเล่าไม่ต้องเล่า
งั้นก็อย่าเล่า
โอเคงั้นเราเข้ารายการเลยนะ
เดี๋ยวก่อน ผมจะเล่าให้ฟังก็ได้
เอ้า
เมื่อวานไปซ้อมกันผมก็ไม่ได้ไปติดเรียน
อืม
เมื่อเช้า นัด9 โมงปฏิโทจะบ้าหรือเปล่า
อืม
นัด9 โมงอัดปุ๊บผมมีสอบตอนบ่าย
อืม
ต้องไปสอบ
อืม
นั่งรถประมาณ2 ชั่วโมงไปกลับมาอัดอีกแล้ว
อืม
ไม่เครียดได้ไงบทก็ไม่มีให้ผมซ้อม
คนที่เครียดอ่ะมันควรจะเป็นพวกเราหรือเปล่า
ไม่ต้องมาพูดเลยลิตา
โอ้ชีหน้าเลย
ไงล่ะ
ของฝากพี่เปิ้ลเคยเอามาให้เพื่อนร่วมงานไหม
เออ
พา Around the World ไม่มี
ยังไม่มีกินเลย
ให้ผม
เดี๋ยวอยากได้มากใช่ไหม
โอเคโอเค เครียดมากใช่ไหมครับ
เครียดครับ
วันนี้ครับโชว์พราวจะมาคุยกันเรื่องการคลายเครียดกัน จ๊อบแล้วจ๊อบเครียดอะไร
ก็ความสูงของมันนี่แหละนี่มันยืนไปไกลๆเลยยืนนู้นเลยโอ้โห
ได้แท็กซี่กัน
มาเปลี่ยนได้
หายเครียดยัง
น่าจะดีขึ้นอ่ะ
เหมือนเดิมอ่ะ
อาชีพไหนบางทีน่าเครียดมากเลยแบบคนไหนบ้างอ่ะน่าจะเครียดมากๆ
เริ่มเลย วัยรุ่น
เครียดอะไรวัยรุ่น โอ้โหเดี๋ยว
มันเอาท่าจ๊อบไปแล้ว
เนี่ยเริ่มเครียดแล้วตอนนี้เริ่มเครียด
จะเอางานที่ไหนทำอ่ะเนี่ย
วัยรุ่นนะครับอย่าเห็นว่าไม่มีภาระต้องรับผิดชอบ
ครับ
สอบแอดมิชชั่น
นี่ไง
เรียนพิเศษนี่พูดไปแล้ว ไหนจะไปต้องไปติวไปเที่ยวกับเพื่อนไปเดิน
เที่ยวกับเพื่อนนับด้วยเหรอ
เที่ยวกับเพื่อนเครียดเหรอ
บางทีอยากอยู่บ้านกับครอบครัวผมเนี่ย
โอ้โห
เพื่อนชวนออกมาแล้วเดี๋ยวออกไปก็
เพื่อนคังฟังเอาไว้เลยนะคะ
อย่าไปชวนมันไปไหน
คังเป็นคนชอบอยู่บ้าน
ใช่
คังไม่ชอบออกข้างนอก
อย่าได้ชวนมัน
ใช่คังไม่อยากมีแฟนด้วยเพราะคังหลอกพ่อกับแม่มาก
ใช่
คังไม่สนใจผู้หญิงคนไหนเลย
เลิกเลย
เดี๋ยวโกรธอะไรกันมาปะ
เครียดไงเครียด แล้วมีคนไหนเครียดอีกไหม
ผมเนี่ยเป็นวัยรุ่นเหมือนกัน เป็นวัยรุ่นครับต้องผ่านการเรียนรอดอ
อุ้ยแน่นอนเลย
นักศึกษาวิชาไปลืม
ของจริง
นักศึกษาวิชาทหารเชื่อว่าท่านผู้ชมต้องรู้จักอะ
แน่นอน
มันเครียดยังไงเพราะว่าลิตาเป็นผู้หญิงไง
เครียดครับลิตา
เล่าให้ฟัง
ผมรู้เลยครูฝึกนี่เสียงดังตัวดีเลย
นี่แหละ
ชอบมาตะคอกใส่เลย
ตะคอกใส่ทำไมอ่ะ
จริงเหรอ
มับมับมับ เอาลุกลุกเลยลุกลุก นับ1 2 3 4 1 6
ว่าอะไร
เดี๋ยว
อะไรเลย
ไอ้ตะโกนอ่ะเข้าใจได้แต่มันต้องฟังรู้เรื่องไม่ใช่หรอ
ใช่ไงนี่ไง
นี่ไงนับอย่างนี้เลย
มันคือคำว่า
1 2 3 4
เครียด
ไหม
ต้องพูดให้รู้เรื่อง
ใช่
วิธีแก้ง่าย ครูฝึกพูดให้มันหน่อมแนมหน่อย
หน่อยนิดหนึ่ง นักศึกษามายืนนี่ยืน
เรียงเลยนะเรียงเลยนะ
ค่ะค่ะ
นักศึกษาวิชาทหารแถวต้อง
ไม่เครียดเว้ย
เห็นไหม
ดีขึ้น
อ้าว นับ
หนึ่ง ดีเว้ย
สอง
สาม
เนี่ยรู้เรื่องไหม
นุ่มนวลนะนุ่มนวล
แล้วรู้เรื่องไหมผมสั่งอะไร
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากเลย
ไม่แล้วอยากรู้ว่า เมื่อคุณเจอเหตุการณ์รบแล้วคุณถูกฝึกมาแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไง
ตั้งปืน
ตั้งปืนปัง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 
สั่งเลย
ถอย ผมว่าต้องถอยอย่างเดียวอ่ะ ไม่น่าบุกเขาอ่ะ
ไม่น่าจะบุกใครได้
แต่ถ้าเราไม่รบกันเนี่ย
ครับ
ก็ไม่เครียดไง
สงครามนี่ก็เครียด
ใช่
แล้วนอกจากครูฝึกนอกจากรอดอนอกจากวัยรุ่นแล้วมีใครเครียดไหม
ผมโตไปโรงพยาบาลผมป่วยบ่อยมีอาชีพนึงที่ผมคุ้นหูคุ้นตามากคุณหมอ
พ่อผมเป็นหมอ
เครียดมาก
คือเวลาพ่อผ่าตัดเนี่ย พ่อจะเครียดมากเส้นตรงนี้จะขึ้นเลยเครียดมากตึงกับว่านต้องนวดให้ตึงเครียด
มันต้องรับผิดชอบชีวิตคนป่วย
ใช่แล้ว
ตรงนี้แหละ
แล้วก็ไม่ได้กำลังใจจากใครเลย
ลองนึกภาพคุณหมอ
หมอ
คนไข้
คนไข้มา
นอน
ผ่าซุ้งอก
คุณหมอสู้สู้
คุณหมอสู้ตายนะคุณหมอสู้สู้นะคุณหมอสู้สู้
ปักเลยหมอปักเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพหรือคนที่มีความรับผิดชอบสูงๆใช่ไหม
แน่นอนแน่นอน
เครียดผู้พิพากษา
นี่แหละ
ผมอยากรู้ว่าเขาเครียดยังไง
บรรยากาศในศาลเนี่ยมันเครียด
อ๋อมันพาให้คนเครียดไปหมด
ใช่ แล้วมีแค่คนเดียวครับที่จะสามารถขจัดความเครียดนี้
นั่นคือ
ผู้พิพากษา
เหรอ
ครับทำบรรยากาศให้มันสนุกสนานสิ
ศาลนี่ศาลนะ
เสื้อ
สภาพเนี่ยดูจะเป็นศาลเตี้ยนะครับ
อุปกรณ์เขาคือค้อนหนักๆ
ใช่
ทุบไปตักตักเครียดไหมเสียงเนี่ยตักตัก
ขอความสงบให้ศาลด้วยเงียบเงียบ
เครียดเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อน ใช้ค้อนนี้ครับ ตีเป็นเสียงเครียดไหมเนี่ย
ไม่เครียดไม่เครียด
ไม่เครียดนะ
ดีขึ้นดีขึ้น นุ่มๆ
ครับ
มีเสียงด้วยน่ารัก
สร้างบรรยากาศในศาลให้เป็นเกมโชว์ครับ
ลองกันเลยไหม
ยังไง
ผมเป็นผู้พิพากษานะ
ได้เลย
ยืนเลยยืนเลยยืนเลย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ จำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สอง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนะเชิญเลยนะ จำเลยที่หนึ่งคุณธันวา
ครับครับ
จะเปิดแผ่นป้ายที่1 2หรือ3ครับ
สองครับสอง
แผ่นป้ายที่2ครับคำถามมีอยู่ว่า
ครับครับ
วันที่ 12 เมษายน 2555 คุณ ทำอะไรอยู่ครับ
ผมนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านครับ
คือ
ผมไม่ได้ไปที่เกิดเหตุเลยนะครับ ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับ ผมนั่งทีวีอยู่ที่บ้าน ไม่ได้ไปตรงนั้นจริงๆผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำเฮ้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 
3 แต้ม คุณได้ผ่านเข้ารอบจากศาลชั้นต้นเข้าสู่ศาลฎีกา แต่ตอนนี้ครับถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วครับการตัดสินผลขอเชิญจำเลยที่2คุณฮ่องเต้
สวัสดีครับ
คุณฮ่องเต้ครับ
ครับ
ผมยินดีกับคุณด้วยครับ
ครับผม
คุณ ติดคุก ตลอดชี
วิต
ถูกต้อง
โอ้นี่ไม่เครียดเลย
เครียดได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยหายเครียดเลย
เห็นไหมไม่เครียดติดคุกตลอดชีวิตยัง
สนุกได้ลุ้นด้วย
ลุ้นนี่
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าปัญญาชนครับ
อ่ะความเครียดนี่ไม่ได้มีแค่ข้อเสีย ข้อดีมันก็มี
จริงเหรอ
อาจจะงงอ้าวจริงๆเขาบอกกันว่าถ้าเกิดเรามีความเครียดอ่อนๆเครียดไม่เยอะมากเนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดันให้เราทำอะไรดีๆได้
เช่น
ก่อนสอบคุณสังเกตไหมว่าเราจะเครียดนิดๆเครียดนิดแล้วมันจะตึงๆมันจะเริ่มขยันอ่านหนังสือมากขึ้นอยากทำอะไรมากขึ้นตื่นตัวมากขึ้นหายง่วง ทำให้อ่านหนังสือมากขึ้นสอบได้ก็ผลดีมากขึ้น
ใช่แล้วท้ายที่สุดเราก็ต้องเป็นคนดูแล balance มันเองว่าเฮ้ยจะเครียดประมาณไหนถึงจะพอวันนี้น้องคังหายเครียดไหมคะที่พี่ๆเขาช่วยเหลือกันขนาดนี้
หายแล้วครับเนี่ยเพลินมากเลย
ทำไมเหมือนแค้นอะไรกันอยู่
ผมว่าอยู่กับมันให้ได้
ถูกต้องและท้ายที่สุดแล้วนะคะทุกคืนวันศุกร์คุณจะหายเครียดถ้าอยู่กับพวกเรา
โชว์พราว
ก็จงพราว
ฟังวิธีนี้แล้วคุณต้าจำวิธีไหนมาใช้หรือเปล่า
ก็วิธีของทางโก้ยครับดูเป็นคนคลายเครียดแบบรอบคอบดี
พี่แน่ใจเหรอคะว่านั่นเรียกว่ารอบคอบ
รอบคอบดีฮะคือมีการเตรียมพร้อมทุกอย่าง ถึงจะไปเครียดหลังจากนั้นก็เถอะแต่ว่าให้มันหายตอนนั้นก่อนเถอะ
แต่วิธีนี้รับรองค่ะว่าหายเครียดแน่นอนคือทุกคืนวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งเปิดมาเจอพวกเราค่ะในพราวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ก็จงพราว พราวสักดาวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราว พราวทงพา โอ้เธอ เป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว พราวพราวพราว พราวพราวพราวแล้วไปให้ถึงสมปรารถนา
คาดหวังที่จะยกระดับพัฒนาคุณภาพของนักแสดงไทยค่ะ อันนี้คือสิ่งเป้าหมายสูงสุดเลยค่ะ ให้เข้าสู่ระดับสากล เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นักแสดงไทยเล่นแบบเข้าใจมนุษย์จริงๆค่ะ มันจะส่งให้คนดูทุกคนนะคะเข้าใจมนุษย์ด้วย